สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TE - FONE .com อีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่วง Team of the Week ครับ จัด by TE - FONE .com ครับ EP ที่ 4 แล้วครับ สัปดาห์นี้ก็มาช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ หาเวลาทำยากจริงๆครับ ก็มาดูกันครับ 11 ตัวจริงและ 11 และอีก 7 ตัวสำรองนะครับ มีใครบ้างนะครับ มาดูแต่ละตำแหน่งกันก่อนครับว่ามีใครบ้างครับ มาดูกันเลยครับ ก็ไปกันไว้นิดนึงครับ มีติโบกุตัวครับจากเบลเยียม แล้ววิงเซเชนนี่จากโปแลนด์ แล้วก็แอนทอนชูนินจากรัสเซียครับ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ มีทั้งหมด 4 คนครับ ยานฟาทองเกนและเจสันเดนายเยอร์ของเบลเยียม แล้วก็อีก 2 คน เบเดเล็กกับคามินกริกจากโปแลนด์นะครับ แบ็กซ้ายมีแค่คนเดียวครับ ก็เป็นยูริเซอร์คอฟครับจากรัสเซียครับ แบ็คขวาก็จากรัสเซียอีกหนึ่งคนครับ เป็นวิลาเชสลาฟคาราวาเยฟครับ แหมชื่อแต่ละคนนี่ของรัสเซียอ่านยากจริงๆครับ กองกลางหรือมิดฟิลด์ตัวรับครับ มีแค่ 2 คนครับ ก็เป็นเล็กเวเซลกับเกอร์เซกอฟคีโชเวกครับ กองกลางมิดฟิลด์ CMF ก็ 6 คนเลยครับ สัปดาห์นี้โลธามาเตอุส ยูริเตเลมองครับ โกโลวิน แล้วก็มาโกเมตออฟโดเยฟครับ แล้วก็มีโรมันชอปนินอีกหนึ่งคน แล้วก็คนสุดท้ายเป็นดาเลียคูซาเยฟครับ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับ กองกลางตัวรุก AMF ครับ นำมาโดยไอคอนคนนี้เลยชิสกิโอโนะครับ ของญี่ปุ่นและเป็นไอคอนของเฟยนูร์ดครับ วินเดอร์บอยครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนจากโปแลนด์ครับบิโอเตอร์ซีลินสกี้ครับ ปีกวิงแบ็กซ้ายครับ LWF LMF มีแค่ 2 คนครับ ก็เป็นโจกองอาซากับคามิลจอสเวกครับ ปีกวิงแบ็กขวาครับ RWF RMF มีก็คนเดียวเท่านั้นครับ เป็นไอคอนของอินเตอร์มิลานครับ หลุยส์ฟิโก้ SS ก็ตามภาพเลยครับ สัปดาห์นี้ไม่มีนะครับ ตำแหน่ง SS กองหน้าตัวต่ำครับ กองหน้าตัวเป้ามี 6 คนเลยครับ ซาโมราโน โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ โอกาซากิ โรเมลูลูกากู มิลิก แล้วก็อาร์ติออม ดาชูบาครับ ของรัสเซียครับ ก็แต่ละตำแหน่งก็มีประมาณนี้ครับ มีสัปดาห์นี้มีทั้งหมด 29 คนครับ เดี๋ยวก็ตัดให้เหลือ 11 คนเลย 7 ตัวสำรองครับ มาดูครับ มีใครบ้างครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ขอสัปดาห์นี้เลือกเป็นวิงเซเชตนี่นะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วเป็นติโบกูตัวไปแล้ว สัปดาห์นี้ขอเปลี่ยนคนบ้างนะครับ เพราะสัปดาห์นี้มีคูตัวมาซ้ำครับ แต่ขอเลือกเป็นวิงเซเชตนี่ครับ มาดูความสามารถของเขากันครับ ก็เชสนี่เป็นผู้รักษาประตูสัญชาติโปแลนด์นะครับถนัดเท้าขวาสูง 196 เลยครับ อายุ 31 แล้วก็เข้าวัยเก่าแล้วครับ ปัจจุบันเล่นให้ยูเวนตุสนะครับในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับ ก็ overall ตันร่างนี้ 95 ครับ skill ผู้รักษาประตูมีดีครบทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เด่นเรื่องการกระโดดบอลโด่งลูกกลางอากาศนี่ดีมากๆครับ 96 เลยครับกระโดด ตำแหน่งเซนเตอร์คนแรกครับยานฟาทองเก้นของเบลเยียมครับจากแพ็คทีมชาติเบลเยียมชุดลุยยูโร ก็มาดูความสามารถของเขาครับ คนแรกเซนเตอร์แบ็กยานฟาทองเก้นครับ ก็ฟาทองเก้นเป็นเซนเตอร์แบ็กสัญชาติเบลเยียมครับ ถนัดเท้าซ้าย สูง 184 ครับ อายุ 34 ก็วัยเก่าอีกหนึ่งคนครับ ปัจจุบันเล่นให้เบนฟิก้านะครับ ในโปรตุเกสเกมรับดีมากครับคนนี้ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีครับ ก็เคยเล่นอยู่กับสเปอร์ด้วยครับ คนนี้ คู่เซนเตอร์ของยานฟาทองเก้นก็เป็นคู่จากเบลเยียมเหมือนกันเลยครับ เจสันเดนเยอร์ครับ ก็มาดูความสามารถของเขาครับ จับคู่เป็นเบลเยียมเลยครับเซนเตอร์แบ็ก เดนเยอร์ก็เป็นเซนเตอร์แบ็กเบลเยียมอีกหนึ่งคนครับ ถนัดเท้าขวานะครับ คนนี้สูง 184 ครับ อายุ 25 ครับ เพิ่งพ้นเกณฑ์ดาวรุ่งมา ปัจจุบันเล่นให้ลียงนะครับ ก็ในลีกฝรั่งเศสเกมรับดีเก่งลูกกลางอากาศครับ overall ตัน 95 นะครับ คนนี้ในเกมควบคุมบอล 85 ครับ เลี้ยงบอล 81 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 83 ครับ ส่งสั้น 86 ส่งยาว 82 ครับ ใช้หัว 90 skill เกมรับ 95 ball winning 94 เลยครับ speed 91 ครับ speed ต้น 91 ครับ กระโดด 95 ครับ มีความเร็วด้วยครับ เป็นกองหลังที่มีความเร็วครับคนนี้ ก็ขอย้อนไปที่ยันฟาทองเก้นหน่อยนะครับ ก็เมื่อกี้ลืมบอกในเกมไปครับ โอ้ตันของเขา 95 นะครับ ควบคุมบอล 85 เลี้ยงบอล 84 ครับ เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 88 ส่งสั้น 89 ส่งยาว 90 ครับ ลูกนิ่งหรือฟรีคิกก็ 82 ครับ ใช้หัว 84 skill เกมรับ 97 ครับถือว่าดีมากๆครับ ball winning ดีสุดๆครับ 99 เตะแรง 94 ครับ speed 82 กระโดด 90 ครับคนนี้ มาในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็มีคนเดียวครับยูริเซอร์คอฟครับ แต่ก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับคนนี้ไม่ได้แย่อะไรเลยครับของแพ็ครัสเซียครับมาดูความสามารถของเขาครับ ก็เซอร์คอฟครับเป็นแบ็กซ้ายชาวรัสเซียครับถนัดเท้าซ้ายนะครับสูง 180 ครับ อายุก็ถือว่าเป็นแบ็กตัวเก่าอีกหนึ่งคนครับ 37 เลยครับ ปัจจุบันเล่นให้ซีนิตครับในลีกรัสเซียเป็นแบ็กตัวเก่าที่ควบคุมบอลจ่ายบอลได้ดีมากครับคนนี้ overall ตัน 89 นะครับคนนี้ในเกมเกมรุก 81 ควบคุมบอล 90 เลี้ยงบอล 87 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 88 ครับ ส่งสั้น 91 ส่งยาว 85 เตะแรง 89 speed 85 speed ต้น 85 balance 88 ครับคนนี้ มาในตำแหน่งแบ็คขวาครับก็มีคนเดียวเหมือนกันครับก็เป็นวิยาเชสลาฟคาราวาเยฟครับของรัสเซียหนึ่งคนครับมาดูความสามารถของเขาครับ ก็คาราวาเยฟเป็นแบ็คขวาชาวรัสเซียครับถนัดเท้าขวาสูง 175 อายุก็ 26 ครับปัจจุบันเล่นให้เซนิตในลีกรัสเซียครับเลี้ยงบอลเปิดบอลได้ดีครับคนนี้จะเป็นแบ็คที่มีความเร็วครับ ตรงจี๊ดครับ 26 ในเกมก็โอเวอร์ตัน 94 ครับเกมรุก 80 ควบคุมบอล 89 เลี้ยงบอล 83 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 86 ส่งสั้น 83 ส่งยาว 88 ครับ ก็ ball winning 87 ครับเตะแรง 85 สปีด 88 สปีดต้น 85 balance 83 ครับ กระโดด 81 ความอึดถือว่าดีมากๆครับคนนี้เป็นแบ็คที่อึดครับ 98 เลย ก็ลืมบอกไปครับสัปดาห์นี้มาเป็น 4-2-4 ครับมีกลาง 2 คนครับคนแรกเป็นโลธามัตเทอุสครับต้องเลือกอยู่แล้วครับเป็นไอคอนจากอินเตอร์มิลานครับมาดูความสามารถของเขาครับ ก็มัตเทอุสเป็นกองกลางตำนานอินเตอร์มิลานสัญชาติเยอรมันครับเล่นลูกนิ่งดีเตะแรงและอึดมากๆครับคนนี้ ก็ในเกมโอเวอร์ตัน 96 เลยครับแต่ถ้า boost ในชุดอินเตอร์มิลาน 98 ครับเกมรุก 85 ควบคุมบอล 91 เลี้ยงบอล 81 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 87 ส่งสั้น 91 ส่งยาว 93 ครับ จบสกอร์ 85 ครับลูกนิ่ง 99 เกมรับ 92 ครับ ball winning 89 ครับ เตะแรง 99 เลยนะครับ สปีด 87 สปีดต้น 87 balance 93 กระโดด 82 ครับโลธามาติอุสครับ มาถึงคู่กองกลางของเขาจากเบลเยียมครับยูริเตเลมองครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีกับเลสเตอร์ซิตี้มากๆครับคนนี้ที่ถูกคาดว่าเป็นตัวแทนของเควินเดอะบอยเลยครับมาดูกันครับ เตเลมองเป็นกองกลางเบลเยียมครับถนัดเท้าขวาปัจจุบันเล่นให้เลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดบอลวางบอลได้ดีครับสูง 176 อายุ 24 ครับคนนี้ถือว่าพ้นเกณฑ์ดาวรุ่งมาแค่ปีเดียวครับ โอเวอร์ตันในเกม 96 ครับเกมรุก 90 คุมบอล 94 เลี้ยงบอล 89 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 94 ครับส่งสั้นส่งยาวดีมากครับ 95 93 จบสกอร์ 84 ครับลูกนิ่งฟรีคิก 85 เกมรับ 80 ball winning 82 เตะแรง 93 สปีด 85 ครับ สปีดต้น 81 balance 88 กระโดด 83 ครับคนนี้ มาในตำแหน่งปีกซ้ายครับก็เป็นทอกองอาซาครับพี่น้องเป็นน้องนะครับจาก เป็นน้องของเอเดนอาซาครับจากเบลเยียมครับ ก็ทอกองอาซาเป็นปีกชาวเบลเยียมครับก็ถนัดเท้าขวา สูง 174 อายุ 28 ปัจจุบันเล่นให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเยอรมันครับเลี้ยงบอลดีเปิดบอลพอใช้ได้เลยครับคนนี้ ก็เป็นน้องของเอเดนอาซาที่เรารู้จักกันครับ โอตัน 94 นะครับร่างนี้เกมรุก 86 ควบคุมบอล 92 เลี้ยงบอล 97 เลยครับ เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 91 ครับ ส่งสั้นส่งยาว 90 กับ 84 ครับ จบสกอร์ 86 ลูกนิ่ง 88 นะครับ เตะแรง 86 สปีด 89 สปีดต้นก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ 93 balance 91 ครับทอกองอาสา มาในตำแหน่งปีกขวาครับ เป็นหลุยส์ฟิโก้ครับ ต้องมีอยู่แล้วครับ จัดสัปดาห์นี้ครับ เพราะเป็นไอคอนที่มาจาก อินเตอร์มิลานครับ แล้วก็เป็นปีกขวาคนเดียวในสัปดาห์นี้ครับ มาดูความสามารถของเขากันเลยครับหลุยส์ฟิโก้ครับปีกซ้ายชาวโปรตุเกสครับ ก็เป็นตำนานอินเตอร์มิลานอีกหนึ่งคนเกมรุกควบคุมบอล เลี้ยงบอลดีมากๆครับคนนี้ ถือว่าเป็นตำนานที่สุดยอดครับร่างนี้โอ้ตัน 95 ครับ boost ได้ 97 เลยครับ เกมรุก 95 เท่ากับควบคุมบอลเลยครับ 95 เหมือนกัน แต่เลี้ยงบอลไป 96 เลยครับ เลี้ยงบอลความเร็วต่ำก็ 97 ครับ ส่งสั้นส่งยาว 89 กับ 88 จบสกอร์ก็ 88 นะครับ ลูกนิ่งฟรีคิก 94 ครับ เตะแรง 90 สปีด 80 สปีดต้น 87 balance 86 ครับ โลธามัตเทอุส มาในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าคนแรกเลยครับลูเมลูลูคาคูครับคนนี้ แม่ เห็นแบบนี้ฟอร์มดีใช่ย่อยเลยครับลูกากูมาดูความสามารถของเขาครับ ก็ลูกากูเป็นกองหน้าชาวเบลเยียมนะครับ อีกหนึ่งคนครับ ก็ถนัดเท้าซ้ายครับ เป็นกองหน้าเท้าซ้ายครับ สูง 191 เลยครับ อายุ 28 ปัจจุบันเล่นให้อินเตอร์มิลานครับ ในกาโชซิล่าอิตาลี จบสกอร์เป็นกองหน้าตัวสูงใหญ่ที่มีความเร็วมากๆครับคนนี้ แม่ถือว่าเป็นกองหน้าที่ตัวใหญ่หนาและแต่มีความเร็วครับคนนี้โรเมลูลูคาคู overall ตันในเกม 96 ครับ เกมรุก 95 ควบคุมบอล 83 เลี้ยงบอล 88 เลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 81 ส่งสั้นส่งยาว 80 85 ครับ จบสกอร์ 95 เลยครับ ลูกนิ่งไม่ค่อยดีครับ 78 ใช้หัว 91 เลยครับ เตะแรง 94 สปีดถือว่าดีมากๆครับ 99 สปีดต้น 87 balance 80 กระโดด 92 ครับโรเมลูลูคาคู เดินทางมาถึงคนสุดท้ายครับ เป็นกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งคนครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับ ก็สัปดาห์นี้ก็ขอเลือกมาอีกหนึ่งครั้งครับ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้มาเป็นตัวจริงครับ สัปดาห์นี้มาดูความสามารถของเขาครับ เลวานเป็นกองหน้าสัญชาติโปแลนด์ครับ ถนัดเท้าขวา สูง 185 ครับ อายุก็ถือว่าวัยเก่าครับ 32 ปัจจุบันเล่นให้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นแชมป์บุนเดสลีกาสมัยล่าสุดครับ ก็ควบคุมบอลจบสกอร์และเล่นลูกกลางอากาศได้ถือว่าใช้ได้เลยครับดีเลยครับคนนี้ ในเกมครับโอ้อตัน 99 เลยครับเกมรุก 99 ควบคุมบอล 96 เลี้ยงบอล 90 ครับเลี้ยงบอลความเร็วต่ำ 88 ส่งสั้น 80 ส่งยาว 73 จบสกอร์ 98 ครับลูกนิ่ง 86 ใช้หัว 92 เตะแรง 94 สปีด 88 สปีดต้น 83 balance 90 กระโดด 94 ความอึด 84 ครับ เป็นกองหน้าที่ครบเครื่องครับคนนี้หนึ่งกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เรียบร้อยครับสัปดาห์นี้ก็มาในระบบ 4-2-4 ครับก็อีก 7 ตัวสำรองก็มีเป็นผู้รักษาประตูติโบกูตัวครับแล้วก็มีเซนเตอร์อย่างยอนเวดาเล็กของโปแลนด์อเล็กเวสเซลเควินเดอร์บอยครับ2คนจากเบลเยียม แล้วก็มีซาโมลาโน่ครับของอินเตอร์มิลานเป็นไอคอนชิซุจิโอโนะครับ ไอคอนเหมือนกัน ของเฟยนูร์ดครับแล้วก็คนสุดท้ายเป็นกองหน้าครับมิลิกของโปแลนด์อีกหนึ่งคนครับ เรียบร้อยไปครับสัปดาห์นี้ก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับถ้า เห็นว่าตำแหน่งไหนควรเป็นคนนั้นก็หรือเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตามนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมวันนี้มากๆครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ